สวัสดีครับทุกท่านผมพุทธิกรมาพบกันทาง YouTube ช่องธรรมะกับสมาธิสารธรรมเพื่อชีวิตประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เป็นสุปฏิปันโน นำเสนอประวัติหลวงปู่หลอดปโมทิโตตอนที่สิบห้าชื่อตอน เหตุการณ์ที่ถ้ำพระสบาย หลวงปู่หลอดท่านได้เล่าไว้ว่า เราทั้งสามรูปอยู่ด้วยความสงบสุขตลอดพรรษา ชีวิตที่ไร้ทรัพย์สมบัติอยู่ง่ายกินง่ายไร้ยศไร้ศักดิ์ศรี เป็นชีวิตที่เบาเย็นเอิบอิ่มผ่องใส นี่คือชีวิตในอดีตของหลวงปู่ ไม่วุ่นวายไม่อึดอัด ไม่สับสนเหมือนชีวิตทุกวันนี้ โลกที่แสนสบายก็คือโลกแห่งการปล่อยวาง หรือโลกแห่งสุญญตาคือไม่ยึดถือ ส่วนสาเหตุที่ถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำพระสบาย ก็คือท่านพระอาจารย์หลวงปู่สิมพุทธาจาโรท่านเป็นผู้ตั้งชื่อ โดยท่านหลวงปู่สิมปรารภว่าถ้ำนี้เย็นเงียบสงัด อากาศปลอดโปร่งทั้งกลางวันและกลางคืน พระที่อยู่ก็รู้สึกสบายก็ชอบอกชอบใจ ท่านพระอาจารย์สิมก็เลยตั้งชื่อถ้ำนี้ว่า ถ้ำพระสบาย คนอื่นก็เรียกตามๆกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ในปัจจุบันนี้คือพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คือในปีที่หลวงปู่ท่าน บันทึกเรื่องราวนี้ไว้นะครับ พระอาจารย์แว่นธนปาโลเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ขณะที่หลวงปู่หลอด อยู่จำพรรษาที่ถ้ำพระสบายนั่นเอง ก่อนออกพรรษาสักเล็กน้อยหลวงปู่ก็ฝันไปว่า ตัวหลวงปู่นั่งสมาธิหันหน้าไปทางเมืองลำปาง ขณะนั้นได้เห็นกลดพระกรรมฐานสามกลด ลอยขึ้นสู่อากาศตรงใจกลางเมืองลำปาง โดยลอยขึ้นพร้อมๆกัน ตามปริมณฑลรอบๆกลด จะมีของใช้ต่างๆห้อยระยาอยู่เช่นสบู่ยาสีฟัน สบงจีวรอังสะปี๊บน้ำมันก๊าซเป็นต้น แล้วกลดทั้งสามนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนมาทางถ้ำพระสบาย พอลอยมาถึงตอนบนหน้าปากถ้ำกลดทั้งสามก็ลดระดับค่อยๆร่อนลงต่ำจนลงถึงพื้นพระลานหิน หน้าปากถ้ำพระสบาย จากนั้นก็มีประชาชนประมาณสองร้อยคน มายื้อแย่งสิ่งของเหล่านั้นจนหมดเกลี้ยง หลังจากนั้นกรดทั้งสามก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าหากัน แล้วก็กลายสภาพเป็นสายยาง ทอดยาวเข้าไปในถ้ำ และใต้เตียงที่หลวงปู่นอนอยู่ด้วย พร้อมกันนั้นก็มีน้ำพุ่งออกมาจากสายยางดังสู้สู้ หลวงปู่ตกใจเลยตื่นขึ้นก็ตรึกตรองถึงความฝันและคาดการว่าฝันอย่างนี้คงเป็นโชคลาภแน่ รุ่งขึ้นเลยเล่าให้เจ้าอาวาสฟัง และให้ท่านช่วยแก้ความฝันให้ ท่านหัวเราะชอบใจแบบอารมณ์ดีและพูดว่า วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาแล้ว ฉะนั้นคงจะมีคนเอาผ้าป่ามาทอดแน่ๆในวันออกพรรษา พวกเราก็ประกอบความเพียรให้มากเป็นพิเศษกว่าวันธรรมดา ส่วนการถือเนสัชชิกังคะธุดงค์นั้นพวกเราก็ถือในวันออกพรรษาด้วย คือการไม่ยอมนอนตลอดคืนตลอดวัน พอออกพรรษาได้ไม่กี่วัน ก็มีคณะผ้าป่ากองใหญ่จำนวนคนถึงแปดคันรถ มาทอดถวายที่ถ้ำพระสบาย การต้อนรับก็ตามมีตามเกิดเพราะว่าทางเจ้าภาพไม่ได้บอกให้ทราบล่วงหน้าเลย คนตั้งเกือบสองร้อยคน พวกเราก็ต้อนรับค่อนข้างคลุกคลักบ้างในด้านอาหารการกิน หลวงปู่ท่านเล่าต่อไปว่า เมื่อทอดผ้าป่าเสร็จแล้วคณะเจ้าภาพ ก็พากันไปเที่ยวชมถ้ำ ถึงบ่ายสามก็เดินทางกลับ ตั้งแต่วันนั้นมาคณะญาติโยมชาวลำปางกลุ่มนี้นี่เอง ที่เป็นกำลังให้การอุปถัมภ์ต่อวัดถ้ำพระสบายอย่างดีเสมอมา แต่แล้วสัจธรรมคืออนิจจังก็ปรากฏ ด้านพระเณรก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นบ้าง กลับไปอยู่ในถิ่นกำเนิดของตนเองบ้าง มรณภาพบ้าง ฉะนั้นถ้ำพระสบายบางครั้งก็ร้างพระเณรเป็นช่วงๆ แม้กุฏิที่หลวงพ่อลี่สร้างไว้ข้างๆถ้ำ ก็ถูกรื้อถอนทำลาย รวมทั้งสิ่งของต่างๆทั้งถูกลักถูกทำลาย จนแทบไม่มีอะไรเหลือ ในบางครั้งเมื่อไม่มีพระเณรอยู่ที่ถ้ำนี่คือปัญหาที่เกิดจากผู้ที่ขาดคุณธรรม วันแรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด ทางวัดสำราญนิวาสอำเภอเกาะคา จะมีงานทอดกฐิน ท่านเจ้าอาวาสได้ให้โยมมานิมนต์หลวงปู่ไปร่วมงานครั้งนี้ด้วย พร้อมกับท่าน หลวงปู่ฟั่น ถึงวันงานพวกเราก็ไปด้วยกัน พองานกฐินเสร็จ หลวงปู่ก็กราบลาท่านหลวงปู่ฟั่น จะไปสำนักสงฆ์นันทวรารามอำเภอเถิน เพื่อกราบพระอาจารย์หลวงปู่เหรียญ ท่านก็ไม่ขัดข้อง หลวงปู่หลอดได้ไปอยู่ช่วยบูรณะวัดร่วมกับท่านพระอาจารย์หลวงปู่เหรียญ ต่อมาจากนั้นอีกประมาณสิบห้าปี คณะกรรมการวัดก็ปรึกษากันและมีมติให้เปลี่ยนชื่อวัดจากนันทวรารามมาเป็นวัดสันติสุขารามมาจนเท่าทุกวันนี้ เมื่อหลวงปู่อยู่ที่สำนักสงฆ์นันทวรารามนั้น หลวงปู่ได้ทราบจากคนเก่าแก่ว่า ห่างจากตัวอำเภอเถินไปประมาณสิบกิโลเมตร มีถ้ำสวยงามมากมายเช่น ถ้ำแม่แก่ง ถ้ำพระบาท ธารน้ำใกล้ๆถ้ำทั้งสองนั้นมีน้ำไหลตลอดปี วันหนึ่งเลยให้ชายแก่คนนั้น พาคณะพวกเราไปดูถ้ำต่างๆดังกล่าวเมื่อไปถึงเขาอินโขง พวกเราก็ปีนขึ้นเขา ตามบันไดก้อนหิน ซึ่งญาติโยมเขาทำไว้นานแล้ว ถึงถ้ำก็พากันเดินดู ถ้ำนี้กว้างประมาณห้าตารางวา มีพระพุทธรูปก่อด้วยอิฐถือปูนอยู่องค์หนึ่ง หน้าตักกว้างประมาณสามสิบนิ้ว มูลค้างคาวเยอะมากเหม็นคลุ้งอยู่ตลอดเวลา จากนั้นก็เลยไปดูถ้ำพระบาท และถ้ำสุกเกษม ถ้ำพระบาทนั้นแคบและทึบอากาศไม่ดี ส่วนถ้ำสุกเกษมนั้นเป็นถ้ำทะลุจากตะวันตกไปตะวันออก ยาวและกว้างขวาง อีกทั้งอากาศก็ดี ประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆพวกเราก็กลับอำเภอเถิน หลวงปู่ได้ตัดสินใจแน่วแน่ว่า จะไปบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำแม่แก่งนั้น จึงเข้ากราบลาท่านพระอาจารย์หลวงปู่เหรียญท่านก็ไม่ขัดข้อง เดือนมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เราก็ออกเดินทาง มุ่งไปยังถ้ำแม่แก่ง พร้อมด้วยพระอาจารย์พุทธาและสามเณรอีกหนึ่งรูป ถึงบ้านไร่ พวกเราก็พักอยู่ที่ป่าช้าสามคืน แต่ละคืนก็มีญาติโยมออกไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันมากมาย วันที่ออกเดินทางเพื่อไปยังถ้ำแม่แก่ง มีคณะญาติโยมตามไปส่งสิบคน พวกเขาช่วยสร้างที่พักชั่วคราวให้ ตามริมฝั่งแม่น้ำแก่ง พร้อมที่เดินจงกรม ตอนเย็นๆคณะญาติโยมก็ลากลับ เหลือคนแก่ผู้ชายไว้คนเดียว เพื่อคอยรับใช้ปรนนิบัติ ตกกลางคืนพวกเราก็ทำกิจวัตรและบำเพ็ญเพียรดังที่เคยปฏิบัติมาเป็นประจำ สิ่งสำคัญคือ มุ่งทำให้จิตใจสงบ เพราะนั่น คือธรรมะเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย การทำเพื่อให้จิตใจสงบ จึงเป็นงานของผู้ที่ต้องการเป็นพระอริยเจ้า ในกลางคืนชาวบ้านนาบ้านไร่และบ้านแม่เตือน ซึ่งอยู่ห่างจากถ้ำประมาณสองกิโล ก็พากันไปฟังเทศน์ฟังธรรม และฝึกสมาธิเป็นประจำ เมื่อหลวงปู่ปรับปรุงบันไดขึ้นสู่ถ้ำอินโขงเรียบร้อยแล้ว ก็ย้ายขึ้นไปอยู่บนเขาในถ้ำอินโขง ซึ่งมีปากถ้ำเปิดกว้างอยู่ถึงสองปาก ช่วยให้ลมโกรกดีนัก ส่วนถ้ำพระบาทหรือถ้ำสุกเกษมนั้น พระอาจารย์พุทธาไปอยู่ ซึ่งห่างจากถ้ำอินโขงประมาณห้าเส้น อยู่คนละฟากห้วยของแม่น้ำแก่ง ญาติโยมพากันปลูกกระต๊อบอยู่ แบ่งเขตชายซีกหนึ่งหญิงซีกหนึ่ง อยู่คนละส่วนของบริเวณ ที่หน้าปากถ้ำอินโขงได้ปลูกศาลาโรงธรรมไว้หลังหนึ่งเพื่อเป็นที่บำเพ็ญกุศล วิญญาณที่ถ้ำอินโขงทดสอบผู้ปฏิบัติ ตอนนี้หลวงปู่ได้เล่าว่า ในช่วงเดือนเมษายน วันนั้นเป็นวันแรมแปดค่ำคือวันพระ หลวงปู่ต้องไปเจริญพระพุทธมนต์เย็นที่บ้านแม่เติน และค้างคืนอยู่ที่บ้านนั้น รุ่งเช้าฉันเช้าเสร็จจึงกลับถ้ำอินโขง ถึงถ้ำประมาณเกือบเที่ยง ก็ได้พบคนเฒ่าคนแก่ประมาณสิบคน ที่อยู่จำศีลภาวนาที่ภูแม่แก่ง ซึ่งพากันนั่งคอยอยู่ที่ศาลาโรงธรรม หน้าถ้ำอินโขง โดยยายป้องผู้เจอเหตุการณ์เล่าว่า คืนวันพระเมื่อคืนนี้ เวลาประมาณห้าทุ่ม ขณะที่ยายป้องกำลังผูกสายมุ้งอยู่ที่กระต๊อบ เพื่อเตรียมจะนอน ก็ได้ยินเสียงคนเดินแหวกใบไม้แห้งมาดังแกรบแกรบแกรบใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เมื่อมาถึงกระต๊อบทางหัวนอนของยายป้อง เสียงก็เงียบชั่วครู่ หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงถอนหายใจดังฟืดฟาดฟืดฟาด เหมือนคนที่เมื่อยแสนเมื่อย แล้วก็ยืนถอนหายใจนั่นแหละ จากนั้นก็ได้ยินเสียงพูดอย่างเย็นๆช้าๆว่า ยายยายยาย ยายทำอะไรยาย พูดทวนคำพูดเดิมสามครั้ง ยายป้องเลยย้อนถามคืนว่า ใคร ใครพูด ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบเลย ยายป้องส่องออกมาดูนอกกระต๊อบก็ไม่เห็นมีใคร แต่ในขณะที่มองหานั้น ก็ได้ยินเสียงเดินแหวกใบไม้แห้งกลับไป ห่างไปห่างไป โดยไม่เห็นตัวเลย เมื่อเงียบเสียงก็เลยนึกปลอบใจตนเองว่า เป็นเสียงคนที่มาจำศีลอยู่ด้วยกันมาแกล้ง แต่ใจหนึ่งก็สะท้านอย่างแรงตึบตับตึบตับ เพราะนึกถึงตอนที่มองยังไงก็ไม่เห็นตัว คืนนั้นทั้งคืนเลยไม่กล้านอน เพราะเกรงว่าสิ่งนั้นจะมาอีก เลยได้แต่นั่งทุรนทุราย นึกอยู่ว่าเมื่อไรหนอจะสว่างสักที ยายป้องเล่าเหตุการณ์จนจบแล้วก็พูดว่า ยายป้องไม่กล้าอยู่ที่นี่แล้ว ทรมานเหลือเกิน จึงมาขอลาหลวงปู่กลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิม หลวงปู่ก็ได้ทัดทานเอาไว้ พร้อมกับให้เหตุผลว่า ถ้าหนีกลับบ้านเพราะเรื่องอย่างนี้ได้ยินไปถึงไหนก็อายไปถึงที่นั่น เขาจะพากันตำหนิว่า พวกจำศีลตาขาวปอดแหกใจเสาะ เลยจะพลอยเสียศักดิ์ศรีไปตามๆกันจึงพูดปลอบใจว่า ยายป้องไม่ต้องกลัวหรอก เพราะเรื่องอย่างนี้เคยเกิดขึ้นแก่พระภิกษุสามสิบรูป ที่ออกกรรมฐานในสมัยพระพุทธเจ้ามาแล้ว โดยท่านเห็นผีหัวขาดบ้าง ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัวบ้าง ตื่นเช้าก็ปอดแหกเหมือนกัน เมื่อพากันเข้ากราบทูลเรื่องราวต่อพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ตรัสบอกให้พากันกลับไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่เดิมพร้อมกับบอกวิธีป้องกัน คือหนึ่ง ให้พยายามเคร่งครัดในศีล สอง ให้แผ่เมตตาหรือแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแก่สรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหลาย สาม ให้สวดกรณียเมตตสูตรทุกๆวัน พระบวชใหม่ทั้งสามสิบรูปก็กลับไปปฏิบัติธรรมณที่เดิม และปฏิบัติตามพระดำรัสที่พระพุทธเจ้าตรัสแนะนำ ก็อยู่ได้โดยปกติสุข ไม่มีเหตุการณ์เช่นเมื่อก่อนนี้เลย หลวงปู่ จึงได้ขอร้องให้ยายป้องอยู่ปฏิบัติธรรมต่อไป พร้อมกับบอกวิธีกันผีหลอก ได้บอกให้ตามที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสบอกแก่พวกสาวก แล้วก็พูดให้กำลังใจแก่ยายป้อง ทุกท่านครับโปรดติดตามประวัติและประสบการณ์เดินธุดงค์กรรมฐานของพระเดชพระคุณพระครูปราโมทธรรมธาดา พระอาจารย์หลวงปู่หลอดประโมทิโตแห่งวัดสิริกมราวาสหรือวัดใหม่เสนานิคมกรุงเทพตอนต่อไปในคลิปหน้า ผมพุทธิกรกับช่อง YouTube ธรรมะกับสมาธิ สารธรรมเพื่อชีวิตขออนุโมทนาบุญกับธรรมสวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมของทุกท่านสวัสดีครับ